ที่สตาฟครับ เข้มข้นนะครับผมก็ทำให้อ่าทุกการซักผ้าเป็นเรื่องง่ายนะครับ วันนี้ก็ได้มาพิสูจน์แล้วบนเวทีนะครับ แล้วมันก็ เห็นผลจริงๆนะฮะเขาของเขาดีจริงๆครับแอทแทคครับ ตอบโจทย์พ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่แน่นอนเพราะว่ามันง่ายมากแค่กดปุ่มเดียวแล้วก็เทน้ำยาแค่นั้นเองนะฮะก็ก็ใช้ได้ทุกคนนะครับเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลย ใช่ก็อันนี้เขาเคลมมาแล้วว่าคราบหนักนะฮะสามารถจัดการได้นะครับผมก็อย่างที่เขาบอกเลยเหมือนสโลแกนไม่ต้องแช่ไม่ต้องขยี้แค่กดปุ่มเดียวก็ผ้าก็สะอาด ทำทุกอย่างครับ <laughs> แต่ว่าซักผ้าก็นั่นแหละก็คือมันง่ายขึ้นเยอะแล้วก็ทำให้มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ ชอบซักผ้าอยู่แล้วชอบล้างจานด้วย <laughs> เออเป็นคนชอบทำชอบชอบความสะอาด จริงๆเออผมผมผมชอบสีฟ้านะแต่ว่าก็กลิ่นกลิ่นอื่นอ่ากลิ่นก็หอมเหมือนกันก็แล้วแต่แล้วแต่อารมณ์แต่ละวันแล้วกันเลือกใช้เอาครับผม หอมทุกกลิ่นครับ มีแบบแบบน้ำและแบบผงแล้วก็แบบฝาบนแล้วก็ฝาหน้าด้วยอ่าก็มี ครับ ใช่เมื่อกี้ผมยังแอบลุ้นอยู่เลยว่าป้ายเยอะไปไหม เพราะว่าคราบมันมันหนักจริงๆเนาะทั้งช็อกโกแลตทั้งซอสมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยก็สรุปแล้วก็สะอาดอืมพิสูจน์แล้วเมื่อกี้เลย มั่นใจถูกต้องครับผมก็อยากฝากเอาไว้ครับผมก็ตัวใหม่นี้นะฮะ ลิควิดเพิร์ล สูตรเข้มข้นต้องเน้นนะเข้มข้นเพราะว่าตัวน้ำยาเนี่ยใช้นิดเดียวก็สะอาดแล้วนะครับ โอ้สี่ปีแล้วครับก็ดีใจครับผมแล้วก็ happy ทุกครั้งเวลาเห็นเขาออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาในสูตรที่พัฒนาดีขึ้นดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีกนะครับผมก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว แอทแทค แล้วก็ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของบอก ทุกคนว่าของเขาดีจริงๆนะฮะ เชิญชวนเชิญไม่รู้จะเชิญยังไงแล้วฮะก็มาครับอยากให้ลองลองได้ใช้ดูนะครับผมก็เสื้อผ้าจะการซักผ้าจะเป็นเรื่องง่ายขึ้นทันทีและยิ่งเจอ แอทแทค สูตรใหม่นี้เข้าไปนะผมผมเชื่อว่าทุกคนจะติดใจแล้วก็กลิ่นออกใหม่มาสี่กลิ่นนะครับผมก็หอมทุกกลิ่นครับทุกกลิ่น
เอาไม้เอาโต๊ะออกก่อนไหม
มันสีฟ้าไง
เฮ้ยผมเกี่ยว
ออกไม่เห็นแล้วไม่กล้าเลย
เอาไม้เอาโต๊ะออกก่อน
อุ้ยหัว
อ่ะมาไม่ออก
อะไรนะ ไม่ได้ไม่ได้ปรับมันยังติด
มองกลางก่อนครับมา โอเคครับ มองตรงกลางนะครับ
เขาได้เล่นจริง ลูกเขาอ่ะโอ้เขามีดวงดี สุดเลย ไม่ไปไหนเขาเป็นผู้ชายนะเจ้าของที่ผู้ชายแล้วแฟนเขามาหา
โอเคขอบคุณครับ
คิดดู
โอ้แล้วเนี่ย
สี่โมงสี่สิบสองแล้วเอาแก้วมาให้ค่ะ
ครับ มาจากไหนเนี่ย
จากเอ่ออันนี้เขาเหมือนแบบว่าหากรับสั่งรับทำ แก้วกินดื่มกาแฟ หากดื่มกาแฟดำไง
อ๋อ เอสเปรสโซ่ เบอร์ดี้
เบอร์ดี้ใช่เบอร์ดี้เอาไว้ในเบอร์ดี้นะ ขอบคุณนะที่บันไดมันยาวไม่งั้นคือหัวทิ่มไม่งั้นคือหัวทิ่มแล้วนะ
เขาจะทำให้เราชิมเขาบอกเขารอน้องหมากเนี่ย
เป็นน้ำ แล้วน้ำปลา
ขายหรือเปล่า
confirm
ใช่ปะ
ฮะ
เขาทำขายหรือเปล่า
ยังไม่ได้
ขายพี่หลินคนเดียว
อะไรนะ
ยาว
เออ
พี่หมากมีหางเต่าอ่ะ ยาว
เออมีหางเต่า
แต่ชอบหมากผมยาวมากกว่าผมสั้น
ตัดผมแล้วยังยาวอยู่ใช่ไหม
ไม่มันมีหางเต่าด้วย
มันดีมันดี
ไม่ได้ตัดเลยอ่ะ โอเคพี่หมากรักษาหางเต่าไว้นะ
มีคนชอบ
รักษาหางเต่าไว้มีคนชอบใช่เขาเรียกหาง
อันนี้เหรอ
อืม
เต่า น้องหมากตากผ้าทุกวันเหรอ
ฮะ
คิดถึงมาก
ถึงบ้านไม่มีงานเลยเหรอช่วงนี้
ใช่ จริง ใช่มีมีแต่งานเด็กอ่ะ
จับสีไหมเออไปไหม
อะไรนะ
ไม่ต้องไปหรอกมันร้อน
ไม่ไป
ไม่ไปตั้งแต่งานบอลเลยได้ไหม
ไม่ไปตั้งแต่งานบอล
วิ่งไม่ได้แล้ว
ปีนี้ไม่เตะใช่ไหม
ไม่ไปเลยได้ปะ
เอ๊ะ
ไม่ไปเลยได้ปะมันร้อนนะ
เอาโอเค
เข่าโอเค
โอ้เจ็บเจ็บ
เขายังดีเขายังดีเขายังดี
น้องหมากค่ะน้องหมาก
บ้าแข็งแรงเราอยากให้เด็กๆเขาเตะกัน
โอ้ยเราก็เด็ก ไม่ไม่พี่หมากเราก็เด็กนะ เราก็เด็ก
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 เด็ก
ใช่เราใช่
เด็ก
ยังเด็กอยู่
นะก็อายเขาไงเตะไม่เข้าอีก
เอาตรงไหนมาแก่ล่ะ
ถ้าแก่เราก็ต้องแก่ด้วย
อ๋อ ตัวตัวถอดกางเกงใช่ไหมคะที่เราถอดเสื้อนี่ใช่ไหม พี่บอยเลยพี่บอย
พี่สรุปมีไฟปะ สรุปมีไฟไหมคะ
ไปครับ
ไปใช่ไหม
ต้องไปแหละต้องไป
โอเค
เอากลางกลางกลางตัวเอง
แต่แต่อีกคนไม่แน่อีกคนไม่แน่เพราะว่าอีกคนเตรียมตัว
อะไรอ่ะ
ปล่อยมัน
เตรียมตัวอะไร เตรียมตัวใส่ไข่เหรอ
ปล่อยได้ไงเร็ว
ใส่ไข่เหรอ เอ้ย ไม่ต้องบอก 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 ไม่ต้องบอก
น้องหมาก ยูทูบตอนตอนล่าสุดอ่ะที่ที่ทำให้น้องคิมงอนอ่ะน้องหมากแกล้งเขาใช่ไหม
ไม่เห็นจริง
ฮะ
ไม่เห็นจริงไม่เห็น
เฮ้ยทำไมเหมือนอ่ะ
เราก็ดูแบบดูไอ้นี่อยู่ไงเราก็แบบ
เนี่ยเห็นไหมต้องโดนเลยต้องโดน
ไม่ได้แกล้ง
อะไรปุ๋ย
น้องคิมก็บอกว่าช็อตช็อตนั้นเกือบตัดออกไปแล้ว
มายิ้มให้
ใช่เกือบตัด
อุ้ยตัดไม่ได้เลยคนก็ love มาก
ฮะ
ขอลายเซ็นหน่อย
ความร้อนที่ยืนอยู่เดี๋ยวปุ๋ย
แหมพี่ก็นึกว่าลายเซ็นในเช็ค
อืม
มีอะไรดูดูแต่แลนด์มาร์ค
ยัง
ไม่เตือนเพื่อน
เลยไปยังไม่ตื่นเลย เพื่อนไม่ได้คบกันเลยอ่ะพี่หมากเดี๋ยวขอจองไว้หน่อยนะคะ พี่หมากหนูจองนะเดี๋ยวเจอรอบหน้า
งั้นจองคิวไว้ก่อนเซ็นบ้างเซ็นบ้าง
ไม่เซ็นบ้าง
ทำไมต้อง
พี่
อ๋อคิวเธอยาวไง
พี่หมากค่ะขอสามแอคแล้วไปเลยก็ได้แต่ถอยหลังไปหน่อย
สามแอค
ก็ถอยหลังมาด้วยโอเค
พี่หมากต้องตั้งแต่ขวาถึงซ้ายซ้ายถึงขวานะ
เขาเขาทำท่าอะไรกัน
เอ้า
ถ้าหล่ออ่ะ
พี่หมากต้องทุกมุมนะ
อะไรเนี่ย ร้อยแปดสิบองศา
โอเค
ร้อยแปดสิบ พี่หมากไว้หางเต่าเหรอคะ
ขอกล้องนี้หน่อยค่ะขอกล้อง
เขาให้ไว้อ่ะ
เขาให้ไว้
เออ ตัดสั้น
น้องหมากน้องหมากขอยืมกล้องนี้หน่อย
พี่หมากคะไปไหน
จะไปแล้ว
เหงื่อแตกแล้ว
ขอเสื้อ
เสื้อสิ
เป็นไรเลย
สองสองสองอ่ะ แอคสอง
ขอบคุณนะขอบคุณครับ บายบาย
น้องหมากคะ
พี่หมากจับมือหน่อยค่ะพี่หมากเปิดผ้ายาอมหน่อยพี่ไปจ้า พี่หมากพี่หมากร้องเพลงติดฝนหน่อย พี่แอ๊
พี่หมากขอท่าน
ไปค่ะ อะไรกัน
ติดฝน ติดเจอวิว ยังอีก
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
ใครเนี่ย ใครเนี่ย